นี่คือแบตจะหมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ 14%
ตอนนี้เราเหลือไฟอยู่ 14% ซึ่งจะวิ่งได้ 50 กิโล เราก็เลยจะต้องชาร์จ
อ๋อ
เพราะเราจะไปไกล
ไกล
<laughs>
ไปถึงเชียงราย
ใช่แล้ว
เชียงรายนี่ประมาณกี่กิโลจากตรงนี้ไปคะ
ถ้าจากตรงนี้ไปเชียงรายหรือ ต้อง
เชียงราย
อย่างนี้ จากตรงนี้ไปเชียงรายก็
50 กิโลน่าจะไม่พอชัวร์นะคะ ตอนนี้ดูก็
จากตรงนี้ไปเชียงรายก็
ประมาณ
ประมาณ 88 กิโล ยังไงก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นชาร์จเลยชาร์จไปเลย
ไม่พอ ชาร์จไปเลย
ชาร์จให้ได้สัก 300 กิโลจะได้ไม่ต้องกังวล
โอเค go ค่ะ
ตอนนี้เรารอเวลาให้ถึง 11 โมง
อ๋อ
เพราะตอนนี้เราอยู่ในปั๊มปตท. หัวชาร์จปตท.มันจะต้องต่อคิว ต้องจองคิว
จองคิวก่อนที่มาชาร์จเนาะ
ถ้าไม่จองคิวก็จะต้องเริ่มชาร์จตอนที่ต้นชั่วโมง
อ๋อ
ถึงชาร์จไปตอนนี้เดี๋ยวมันก็ตัด 5 นาที
โอเค แล้วก็ถ้าตัดเราก็ต้องเอาออกแล้วก็เสียบใหม่
ต้อง วุ่นวาย <laughs> รอให้ถึงเวลาแล้วเสียบทีเดียวดีกว่า
<laughs> วุ่นวายรอ โอเค สวัสดีค่ะ กลับแล้วเนาะ ก็ไปเที่ยวประมาณ 2 คืน 3 วันนะคะ แต่ไม่เข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ไปถึงแค่แม่ริมเนาะ ไปอีกนิดก็คือเชียงใหม่เลย แต่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเที่ยวกันครบแล้วในเชียงใหม่ก็เลยเที่ยวที่นอกเมืองบ้างนะคะ อันนี้คือขากลับ เนื่องจากว่าเรากลับแล้ว เราจะไปพักกันที่แม่สายค่ะ แล้วก็อันนี้คือพอแบบเรานั่งรถไฟฟ้ามา 3 วันนะคะ มันรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้จะมาทำคลิป แล้วก็มันดียังไงนะคะสำหรับแบบความคิดเห็นน้องบัวฟองนะคะ ในเชียงตุงยังไม่มีนะรถไฟฟ้าเนาะ ถ้ามีก็คือ ถ้ายากอะ่ะ มันไม่มีที่ชาร์จอะเนาะ ใช่ แล้วก็อีกอย่างคือมันต้องชาร์จที่บ้านแล้วก็ออกไปทั้งหมดล่ะ เราจะไปชาร์จที่ไหนเนาะ มันก็คือยากยากนิดนึงอะแต่ว่าความสะดวกสบายมันคือแบบสบายมากเลยเนาะ เนื่องจากว่าเราขับอันนี้แล้วก็ขับรถที่ใส่น้ำมันอะมันจะต่างกัน เช่นแบบอันนี้จะหมดน้อยกว่า จะทำตามขั้นตอนที่เขาเขียนไว้เลย4ขั้นตอน
นะ
โอเค เริ่มค่ะ
เราจะใช้หัวนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอาหัวนี้มาเสียบกับรถ
อุ๊ย CCS2 นี่เหรอ
ใช่แล้ว
เพราะ
ฮะ
อะไร
ก็
ถึงใช้
คือมันก็หัวไหนก็ได้
อ๋อ
มันเป็นการชาร์จแบบไฟแรงสูงมันจะชาร์จเร็วหัวชนิดเนี้ยสองหัวแบบเนี้ย
โอเค อ๋อ
อย่าหันกล้องมาข้างๆนะถึงไหนก็กินตลอดอย่าหันมา ก็เสียบเข้าไป
<laughs> นี่เสียบเข้าไป
พอเสียบเสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดแอปมา
โอเค เปิดแอป
แล้วก็สแกน QR code เปิดแ
จ่ายเงิน
อปของ PTT เนี่ย
PTT ของ
EV Station อันนี้ เห็นป่ะ
อ๋อ เห็นปะ เห็น
แล้วก็ เอามา เอา สแกนไอ้
อันเนี้ย
QR code อันนี้ จะชัวร์กว่า
โอเค
สแกน โอ้จะเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วแหละ
เราไม่เห็นเอง
ขยับไปฝั่งนั้นเนี่ย
ได้แล้ว ได้ไหม
ได้ละ
ยัง เราไม่เห็นเองแสงมันจ้า
ขยับ โอเค ตอนนี้สแกนจ่ายเงิน
ต้อง
ฮะ ได้ไหม แสงมันจ้าไป
เฮ้ยถ้าไม่ได้ก็เอาอันนี้แต่อันนี้โดยมากมันจะมีปัญหานี่อันนี้ได้
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ตอนนี้มันก็คือจะให้เรา ลงเหมือนกับว่า บอกระบุว่าอันนี้คือเรานะจะเก็บเงินจากบัญชีนี้แล้วก็กดสตาร์ทแล้วมันก็จะบอกว่าเราจะมีเวลาชาร์จได้อยู่48นาทีนะ
อ่ะ โอเค ค่ะ
เอาไหมเอาก็กดสตาร์ทอีกทีนึง
รอ 48นาที
ไม่เต็มที่เลย48นาที
อ๋อ
ไม่มีใครมาแย่ง
โอเค
นี่เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย
แต่เราจะหยุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ
หยุดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา ตอนนี้ก็คือตู้มันก็จะคุยกับรถว่ากำลังจะชาร์จไฟนะ
โอเค ขออนุญาตนะ
นั่นแหละว่ามันก็คุยกัน
<laughs>
ตอนนี้เราก็ไปดูหน้าจอในรถเอา
ค่ะ
ที่ในรถมันยัง
ยังไม่ขึ้น
ที่ในรถมันยังไม่ขึ้น ก็รอดูว่ามันจะมีปัญหาเหมือนเมื่อคืนป่ะ ยัง
สิ้นสุด ชาร์จละ เริ่มละนี่ มันเข้ามา
ใช่ พอมันเริ่มชาร์จตรงนั้นมันก็จะโชว์เห็นไหมตัวเลข19 อ่ะ
ใช่เนี่ยขึ้น
แล้วก็ หน้าจอตรงนี้มันก็จะโชว์ อันนี้ยังไม่โชว์อะไรนี่หว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะเปลี่ยนให้
เรียนรู้เพื่ออนาคตนะฮะ <laughs>
นี่มันจะส่งข้อความมาบอกแบบนี้ว่า
โอเค
ชาร์จแบตแล้ว
ว่าเข้าชาร์จแล้วใช่ไหม
แต่ให้ดูตัวเลขเนี่ยตอนนี้ก็คือ
นั่นเนี่ยขึ้นอยู่
กำลังไฟที่ส่งเข้ามาในรถก็คือ 67.68 กิโลวัตต์
โอเค โอเคค่ะ
เนี่ยคราวนี้เราก็รอไปจนได้ไฟมาสัก 80%
ตอนนี้มี 15%
จะเอา 80%
เราจะเอา 80% นะคะ พอดีเลย
หรือว่า ตัวเลขกิโลเมตรอ่ะสัก300กิโลเมตร จาก54 ก็จะเป็น 300ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง
นี่ โอเค ค่ะครึ่งชั่วโมงรอต่อไปค่ะ ถ้าเติมประมาณ 100% เนี่ยประมาณ300กว่าใช่ไหม
ใช่
ประมาณ300กว่าเท่าไหร่นะเมื่อวานเขา
350หรือเปล่า
350
350กิโลเมตร
ไม่ใช่เงินอะ
ก็350บาทไง
350 บาท
เพราะว่า1 กิโลเมตรต่อ1 บาทเองนะ
อ๋อ1 กิโลเมตรต่อ1 บาทนะคะ ก็ถ้า 100% เนี่ย
มันจะมี 350กิโลเมตร
ก็ 350 กิโลเมตร
ก็จะประมาณ350บาทแค่นั้นแหละ
350 บาทนะคะ ประมาณนี้เราต้องจ่ายประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ถ้าเป็นแบบ อันนี้ตู้อะไรนะ PT
ตู้
CV อะไร
CV station
CV Station นี่ถ้าเป็นตู้อันนี้ต้องจองก่อนล่วงหน้าถึงจะมาชาร์จได้อันนี้ก็จอง
หรือไม่จองก็ได้แต่เราต้องได้รอไง
แต่กลัวเขาจองไว้ไงแล้วเรามารอเขาแบบเนี้ยมันจะเสียเวลาเอานะคะก็จองอะดีที่สุด
ใช่
อ่ะแล้วเข้ามาก็คือได้เลยเวลาของเราได้ก็คือได้เลยได้ชาร์จเลยนะคะ คนอื่นที่มันจะมาชาร์จต่อเขาต้องรอเราอ่ะ ก็อีกอย่างมันดีตรงที่แบบ มันแรงมากนะรถแบบเนี้ย รถไฟฟ้าเนี่ยเราคิดว่ารถไฟฟ้ามันจะแบบไม่แรงเนาะ
อืม
ตั้งแต่แรกคิดว่ารถที่ใส่น้ำมันอะแรงกว่าแต่อันนี้มันแรงมากนะขนาด ถอยหลัง
มันอาจจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า
ขึ้นดอยยังได้ไง รุ่นใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ถอยหลังขึ้นแบบดอยชันแบบนี้ยังได้เลยอะถ้าเป็นรถ อันน้ำมันของเรานี่ น่าจะยากอยู่นะระหว่างรอก็คือ กินแฮมเบอร์เกอร์ไปนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ชีส ว้าว แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเราไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ที่เชียงตุงก็มีอยู่นะ มีอันแฮมเบอร์เกอร์อะไรไม่รู้ เมื่อกี้ สั่งไว้เต็ม <laughs> กินด้านบนอร่อยค่ะ นี่ก็คือผัก นี่คือฟาง อันนี้ไม่เคยกิน Dry apple อืม นึกออกนะ เหมือนข้าวอะไรที่เชียงตุงอะ ข้าวที่กรอบๆแล้วเขาใส่อ้อยกับ ขนมอะไรนะ ถ้าไม่มานั่งดูนี่คือแบบไม่รู้เลยนะฮะไม่รู้เลยนะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันคุ้มมากเลย คุ้มมากเลยนะ เช่นแบบ100%เนี่ยมันจะอยู่ที่350กิโลเมตรนะคะ เช่นแบบถ้าเรา ชาร์จประมาณ100%เต็มๆอ่ะ เราเปรียบเทียบเหมือน ขับจากเชียงตุงมาท่าขี้เหล็ก156กิโลเมตรมันก็จะเหลือ ถ้าที่เหลือ300คูณ300คูณไม่ใช่สิ300ลบอัน156มันก็จะเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป นะคะ อันนี้ก็1กิโลเมตรเนี่ยแค่1 บาทเองใช่ไหม
ใช่
คุ้ม
โดยประมาณ
โดยประมาณ
ก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่1 บาทแบบ
มันอาจจะไม่เป๊ะ อาจจะน้อยกว่าหนึ่งอาจจะมากกว่าหนึ่งนิดนึง
ใช่ แต่มันแรงมากเลยนะเนาะ
ก็
ตอนแรกๆเราก็คิดว่า รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะอ่อนๆแบบขับไม่ค่อยแรงไงเท่าแบบรถที่ใส่น้ำมันแบบเนี้ย แต่มันก็แรง พอสมควรนะคะขึ้นดอยได้ เชียงดาวอะขึ้นดอยเชียงดาวได้อะมันก็ไม่ธรรมดานะสูงมากสูงเท่าจุ๊บเป้งผ้าเชียงตุงเลยอะ ถ้าจุ๊บเป้งผ้าเชียงตุงนี่คือถ้ารถไม่มี 4V อะอันนั้นคือขับขึ้นไม่ได้นะ มันจะยากมากแล้วก็ดอยมันก็เท่าดอยเชียงดาวนั่นแหละนะฮะอันนี้คือขับขึ้นได้อะ
รู้กันเลย แต่ที่เราขึ้นไปมันไม่ได้ขึ้นไปที่สูงสุดนะ
ขนาด แต่มันก็สูงอยู่นะ
แต่มันก็ชันนะ
ไม่สูงสุดก็มันก็สูงอยู่นะ
เอาไว้กินน้ำเอาวางไว้แถวเนี้ย
โอเคค่ะ
ตอนนี้
จะหยุดชาร์จแล้วใช่ไหม
เราได้ระยะทางมาแล้ว300 กิโล
300 กิโล
เราจะหยุดชาร์จและพอแล้ว
โอเค
แล้วก็กดที่หน้าจอของแอปมัน
หยุด
กด stop เนี่ยก็ให้ confirm อีกทีว่า stop
โอเค
นี่แล้วมันก็จะบอก
แล้วเขาก็
เราเนี่ยพอกดปุ๊บระบบมันก็จะหยุดแล้วมันก็จะบอกเราว่า ให้ ไปถอดหัวชาร์จออก
แล้วมันจะหักเงินในอันนั้นเหรอ
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
อ๋อ
<laughs> ไปถอดหัวชาร์จออกก่อน อ๋อ เฮ้ยมันหักเสร็จเลยเว้ย
เธอ
เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วว่าหักเงินเรียบร้อยแล้ว นี่สิ้นสุดการชาร์จ
302 บาทเหรอ
เราเหลืออยู่ไง ก็เลยมันเลยยังไง
นี่
200
แล้วมันก็จะสรุปมาให้
288 บาท
นี่
288 บาท
ถูกเนี่ยถ้าวิ่งได้300กิโลเมตรจ่ายแค่288บาท
เออเนาะ
<laughs>
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปถอดหัวชาร์จ
มาถึงบ้านแล้วค่ะ เที่ยวเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนเนาะ นี่สวัสดีชิโน่ <laughs> กลับมาเอาชิโน่เลย เพราะว่าคุณพี่หอมนวลของเรานี่คือทำข้าวซอยน้อยนะคะ ทำข้าวซอยน้อย น้องจะทำไม่ให้ทำไม่ให้เอาชิโน่นะคะ <laughs> เดี๋ยวทำเองนะคะ ก็จะทำข้าวซอยน้อยกินกันนะคะ คือสำหรับทริปนี้ก็คือนั่งรถไฟฟ้านะคะ เที่ยวนะคะ สะดวกสบายมากเลย ระหว่างขึ้นดอยอะไรแบบนี้ก็เร็วมาก แบบบินได้ <laughs> แรงมากนะคะ แล้วก็ ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับสาวเชียงตุงก็คืออยากให้มีรถไฟฟ้าที่เชียงตุงบ้าง แต่มันก็ยากอะ่ะ คือถ้ามีนะเขายังไม่มีที่ชาร์จแบบนี้เราต้องชาร์จที่บ้านแล้วก็ออกไปแบบนี้เนาะถ้าสมมติไปหมดระหว่างทางแบบนี้ก็ ยากอีกนะ มันมีรถไฟฟ้าได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีที่ชาร์จไงมันต้องชาร์จที่บ้านแล้วก็ออกไปอ่ะ แล้วถ้าชาร์จที่บ้านแล้วออกไปอ่ะ เรา มันจะลำบากเนาะถ้าเราไปไกลแบบนี้มันแบตมันหมดก็ลำบากนิดนึง แต่ อันนี้มันดีอ่ะ อันนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถดูได้ว่าแบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราสามารถ เดินทางกี่กิโลเมตรได้นะคะ ก็ 100% เนี่ย350 กิโลเมตร โอเค จะลองให้ 350 กิโลเมตรนะคะ ก็เราสามารถแบบ เราดูก่อนได้ว่า <laughs> เราจะไปที่ไหนกี่กิโลเมตร แล้วก็แบตเราเหลือเท่าไหร่นะคะ เราดูได้ แล้วก็อีกอย่างถ้าขึ้นดอยอ่ะ ตอนขึ้นเนี่ยมันจะใช้แบตเยอะมาก แต่ขากลับเนี่ย โอ้ ขากลับนี่คือ ขากลับก็คือแบบ มันจะหาคืนแบตเรานะ มันจะปั่นแบตให้กับเรานะคะ อันนี้มันสะดวกมากเลยนะคะ ว่าตอนขึ้นเนี่ยมันจะเสียแบตเยอะ ขากลับมันคืนแบตให้เราหมดเลยนะคะ เราได้แบตกลับคืนแบบไม่เสียอะไรเลยนะ ถ้าลงดอยเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ มันจะปั่นแบตให้เรา เรา EP นี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะทริปนี้ก็คือเที่ยวเชียงใหม่สนุกมากเลย ได้กินของอร่อยเยอะเลย <laughs> โอเค ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ไว้ มีโอกาสจะพาลูกเหนือมาเที่ยว โอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่มีเด็กเสียงดังนิดหน่อยแอะแอะแอะ